ผมสามารถชนะได้ทางเดียวก็คือต้องเป็นทีมแก้ทางเท่านั้น แล้วก็การ์ดต้องดี อ่ะตอนนี้ขึ้นชื่อแล้วครับผมจะเจอกับพี่มิเนะนะครับผมขอให้ทีมเจาะเกาะผมจัดไปตรงเจอกับทีมเคียวครับแล้วก็โดโรของพี่มิเนะผมต้องเจอกับลอสเวนต้องเอาลอสเวนผมไปเจอกับทีมโดโรพี่มิเนะ ไม่งั้นผมไม่น่ารอดเพราะว่าทีมผมเป็นรองทุกอย่างครับผมสามารถชนะได้ทางเดียวก็คือต้องเป็นทีมแก้ทางเท่านั้นแล้วก็การ์ดต้องดีมากๆเท่านั้นโอเคครับถ้าเจอทีมนี้นะผมได้เลยนะแต่มันเปลี่ยนลำดับได้ดิพี่มิเนะเขาจะเอามาหรือเปล่าล่ะถ้าเขากดเนี่ยผมมีลุ้นแต่ถ้าผมเจอทีมอื่นถ้าพี่เขาขยับออกมาเนี่ยผมผมเปลี่ยนไม่ได้โอเคครับเริ่มกันเลยทีมพลังหกแสนกว่าเจอกับพลังทีมห้าแสน ห้าแสนห้าห่างกันแสนหนึ่ง <laughs> ก็ไม่เยอะเท่าไหร่โอเคจะทำให้เต็มที่ที่สุดจะไม่อ่านแชทนะทุกคนขอโทษทีนะมา โดนเปิดก่อนเลยโอเคทัดมันฟ้ามาสองอย่าแตกนะขอแค่ดัดอย่าแตกก็พอไม่รู้ว่าพี่มิเน่มายังไงโอเคพี่มิเน่ตีลิเลีย ทัดมันฟ้าอย่าแตกนะ อย่าแตกนะ ได้ ตัวรถเกต ตึงมือจัดใช่ตึงเจอทีมนี้ช่องพีมิเนะต่างชาติเชียร์เต็ม โอเค ดีที่การ์ดดัดมาสวยหน่อย ถ้าได้ฟาดอีกทีนึงก็น่าจะมีลุ้นครับ โอ้ อย่าตายนะ สุดยอด ไม่น่าเหลือเคียวไว้เลยอ่ะโอ้โห จี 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 สุดยอดสุดยอดพี่มิเนะเคียวแรงมากต้านทานไม่ได้เลย พลิกเฉยใช่ จริงๆถ้าผมผมไม่คิดข้ามช็อตว่าต้องไปสับเคียวอ่ะน่าจะฆ่าเคียวใช่ใช่ใช่ถ้าเราฆ่าเคียวเนี่ยเมื่อกี้ไม่แน่เลยพลิกแบบงงๆใช่เคียวแรงมากคือจริงๆการ์ดมาสวยเลยอ่ะ เคียวหรือมารฟ้าเนี่ยใช่ คือเขามาสวยมากนะครับ โอเคลูโดเซียลโอ้โหผมโดนลดเกาะอาริสนางฟ้าถ้าจะแย่ไฟเต็มหัวอืม เคียวเจ้าปัญหาใช่ เมื่อกี้ถ้าตบเคียวเนี่ยเกมอาจจะพลิกเลยนะ อาจจะพลิกแบบพลิกพลิกแบบพลิกผันเลยอ่ะทุกคนเอออันนี้คือพลาดเองนะครับโอ้ขอโทษทุกคนด้วยนะ โอเคโอ้โหดัตมานเขียวแรงมาก ผนึก
さようなら。
ด้วย โอ้ ลูโดเซียวเกิน เกินจานโอเคล่ะ อืมต้องยังไงโล่ก็ต้องมานะครับ แล้วก็โอเคตีไปก่อน แรงมาก แรงจริงแรงจริง โอเค ผมนี่แบบ ของมันต่างอ่ะของมันต่างจริงแรงทุกตัว ใช่เขาจัดทีมมาอย่างดีอ่ะทีมเนี้ยต้องกลางโล่แบบรับไว้ก่อนนะครับ โอเคถ้ามีใครตายก็คือดัตมานจะเมียนติ โอ้พังโล่ แต่เขา อือหืออือหือ รุนแรงมากรุนแรงมาก โอเค ไม่คลิด้วย ไม่มีทางไหนครับผมต้องปาดเท่านั้นแหละอืมผมต้องปาดเลย ไม่แช่ด้วย เราไม่แช่ด้วยลูโดเซียว ดูทรงแล้วยากยากมากยากจริง เล่นยากเลย เข้าดูตัวเองตอนนี้นะยากครับยังยากอยู่เว้ย passive อลิสออกแล้วเขาฆ่าดัตผมเนี่ย นั่นไง ไม่ไหวต้านทานไม่ได้โดเซียว ulti แรงนะพี่ระวังนั่นไง ต้านทานไม่ได้เลยครับมัน ต่างมากอะพลังต่างมากต้องยอม โอเคถือว่าพี่เขาสุดยอดครับ จี จี อืม แต่เสียดายที่รอบแรกอะรอบแรกเราไม่ฆ่าเคียวอะ รอบแรกเราคิดผิด อันติห้านะ โอ้โห อ๋อไปซับเป็นเดดเพียสด้วยนี่หว่า ก็เลยแรงมากๆนะครับ อือหือแรงมากเกือบแล้วพี่เกือบแล้วพี่ โอเค ก็ถือว่านั่นเลยครับตามนั้นเลยอืมกลางโล่ กลางโล่ ไปดี รถเกาะแล้วรถเกาะอีกอือฮึ
勝
ดูดี
さようなら。
แรงเกิน โอ้โหเรียบร้อยครับแตก เรียบร้อยครับสุดยอดมาก โอ้ จี จี ครับยอมยอมยอมรับยอมรับอันนี้แพ้แบบอย่างเป็นทางการแพ้แบบว่ามันทีมมันสู้ไม่ได้จริงตกรอบสี่คนโอเค เฮ้ยขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาชมแพ้ขาดจริงๆใช่รอบแรกคือมันพลิกนิดเดียวโบ๊ทคือผมอยากจะพูดถึงรอบแรกนิดนึง ผมเป็นคนพลาดเองจริงๆอ่ะ จริงๆมันมาแนวชนะแล้วครับแต่ว่าเราไม่สับเขียว เราดันไปสับ ฝาเขียวคือถ้าผมเหลือฝาเขียวไว้เนี่ย ผมคิดว่าถ้าเกมนั้นเนี่ยผมฆ่าฝาเขียวเอ้ยฆ่าเขียวใช่ไหมจะเหลือฝาเขียวซึ่งเขาเหลือสองตัวปล่อย skill ได้แค่สองครั้งผมคิดว่าเขาฆ่าได้แค่ดัตมานนะครับแล้วก็ อืมเหลือดัตมานก็จะเจอป๋าเขียวกับป๋าเขียวซึ่งป๋าเขียวผมก็ จะสวนกลับได้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็นั่นแหละแพ้ไปแล้วก็คือแพ้นะครับแต่เกมมันก็ตึงมือผมจริงๆมันเล่นยากสำหรับผมจริงๆนะครับเพราะว่าทีมมันต่างกันมากเนาะเอาละ ตอนนี้เราก็แพ้พี่วิเนะไปเรียบร้อยแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง BewPaKorn ครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมสัญญาว่าเดี๋ยวจะตั้งใจทำคลิปเจ็ดบาปตั้งใจทำ ทีมเด็ดๆออกมาให้ดูกันนะครับ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสามารถย้อนดู stream ได้ตลอดเวลานะครับ เอาล่ะเจอกัน